ครับ สวัสดีครับ มาถึงในรายวิชาที่ 3 นะครับ วิชานี้ก็จะพูดถึงเกี่ยวกับ infographic และการทำแอนิเมชันครับ ลำดับแรกเนี่ยผมจะพูดถึงความสำคัญของการ ทำ infographic และ infographic เนี่ยมันมีความสำคัญยังไงบ้างนะครับ ครับผม infographic เนี่ยมันก็เป็นการแสดงภาพหรือข้อมูลนะครับ ที่ทำให้สามารถเข้าถึง ข้อต่างโดยการสื่อออกมา โดยวิธีการที่เดิมจะเป็นการต้องอ่านนะครับ ก็กลายเป็นการทำข้อมูลนั้นให้สื่อสารออกมา เพื่อลดความซับซ้อนและการเข้าใจผิดนะครับ ทีนี้มันมีคำสองคำครับ คือคำว่า info กับคำว่า graphic ครับ info ก็คือตัวข้อมูล ส่วนกราฟิกก็คือการนำข้อมูลพวกนั้นนะมาประติดประต่อกัน ทีนี้ข้ออย่างหนึ่งที่เราต้องจำนะครับ และอย่าเกิดความสับสนระหว่างคำว่ากราฟิกกับคำว่า picture ครับ picture คือรูปภาพ ส่วนกราฟิกคือการเชื่อมโยงรูปภาพต่างๆ ให้มีความสัมพันธ์กัน ลองยกตัวอย่างง่ายๆครับ อย่างเช่น แผนที่หรือแผนผังองค์กรของเรานะครับ ในการแนะนำบุคลากรเราเห็นว่าจะมีหน่วยงานคนที่เป็นหัวหน้างานนะครับ แล้วก็จะมีคนที่เป็นลูกน้องที่อยู่ข้างล่างๆออกมานะครับ ถ้าเรารูปทั้งหมดมาวางรวมๆกันนะครับ วางรวมๆกันวางเอาไว้นะครับ แล้วไม่ได้แสดงถึงความสัมพันธ์กัน อันนั้นเราเรียกว่ารูปภาพหรือ picture ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเอารูปภาพทั้งหมดมาเชื่อมโยงความสัมพันธ์กัน เราเรียกว่ากราฟิกครับ ถ้าเกิดเราพูดถึงกราฟิกคิดแบบง่ายๆ ก็คืออาจจะเป็นพวก แผนผังองค์กร แผนที่หรือว่าลำดับขั้นตอน หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะเคย ดำเนินเคยใช้งานเกี่ยวกับเรื่องของ mind mapping นะครับ หรืออาจจะเป็น พวกแผนภูมิ flowchart พวกนี้ครับถือว่าเป็นกราฟิกทางนั้นนะครับ ทีนี้กราฟิกนะครับ กราฟิกก็มีความสำคัญยังไงนะครับ กราฟิกคือการเป็นการเพิ่มการมีส่วนร่วมนะครับทำให้มีความน่าสนใจมากกว่าข้อความธรรมดาหรือแม้แต่รูปภาพนะครับ และทำให้การสื่อสารของเรานั้นมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนะครับทำให้ผู้ชมผู้รับรู้ข่าวรู้สารของเราเนี่ยเข้าใจและเป็นที่ดึงดูดสายตาของผู้ชมครับ กราฟิกที่ดีจะช่วยให้ผู้ชมนั้นมีสมาธิจดจ่อในงานที่เรากำลังนำเสนอครับ และสามารถสื่อสารออกมาได้ที่ตรงและชัดเจนเพิ่มมากขึ้นครับ กราฟิกยังมีความสำคัญก็คือสร้างความเข้าใจที่ดีครับ การความเข้าใจที่ดีในที่นี้ infographic เป็นส่วนช่วยให้ผู้ชมเข้าใจข้อมูลทางเทคนิค หรือข้อมูลที่มีความซับซ้อน ซึ่งอาจต้องใช้ความ เข้าใจที่เวลานาน หรือทำความเข้าใจได้ยาก โดยแค่อ่านข้อความก็เข้าใจได้ยากมากครับ แต่การใช้กราฟิกด้วยการใช้แผนภูมิ ใช้กราฟ ใช้องค์ประกอบต่างๆ โดยรูปภาพเนี่ยจะทำให้ infographic เนี่ยมีความเข้าใจเพิ่มมากขึ้น โดยเห็นการเชื่อมโยงของข้อมูลต่างๆกันครับ ทีนี้นะครับ ข้อสำคัญต่อมานะครับของ infographic ก็คือ infographic เนี่ยสามารถ ในการแชร์ที่เพิ่มมากขึ้นความสามารถในการแชร์ที่เพิ่มมากขึ้นเป็นยังไงครับ ในสามารถในการสื่อสารนะครับ ในการแชร์เพิ่มมากขึ้นนี้เราสามารถเอาตัว infographic ของเราเนี่ย ไปใช้ในการนำเสนอบนโซเชียลมีเดียบนแพลตฟอร์มดิจิทัลต่างๆทำให้เป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพในการเพิ่มการรับรู้นะครับ สามารถกระตุ้น การเข้าชมของเว็บไซต์ต่างๆ ที่เราทำได้นะครับ infographic นั้นมันยังช่วยดึงดูดสายตาของเรานะครับ ดึงดูดในการให้สามารถผู้ชมสามารถเข้าใจข้อมูลที่เรานำเสนอและได้แชร์ถึงแนวโน้มนะครับที่ใช้ในการเผยแพร่ข้อมูลได้ โดยเฉพาะในล่าสุดนะครับ การเผยแพร่ข้อมูลในส่วนของ โควิด -19 นะครับเลยพบว่าการนำเสนอของแต่ละครั้งที่ศบคนำเสนอเนี่ยจะใช้ infographic เป็นส่วนใหญ่ ซึ่งสามารถเพิ่มการนำเสนอได้ชัดเจนมากขึ้นครับ infographic ยังมีความสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือมีความรอบด้านนะครับ รอบด้านในที่นี้ผมกำลังหมายถึงว่าการนำเสนอข้อมูลได้ครบครันนะครับ ใน infographic เนี่ยสามารถใช้เพื่อบอกวัตถุประสงค์ที่หลากหลายนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะในวิชาถัดไปในหัวข้อถัดไปเราก็จะพูดถึงจุดประสงค์ของรูปแบบของ infographic ต่างๆนะครับ ช่วยในการอธิบายแนวคิดที่ซับซ้อน ไปจนถึงการให้คำแนะนำแบบทีละขั้นตอนก็ได้นะครับ infographic สามารถสื่อสารได้ชัดเจนด้วย และให้ รู้ถึงการแสดงคุณค่าที่เป็นเอกลักษณ์ของสิ่งที่เรากำลังนำเสนอนะครับ อาจจะเป็นขององค์กรของแบรนด์ของเรา หรือความสามารถในการทำแคมเปญการสร้างความสนใจนะครับ ในการนำเสนอการรายงานและการใช้ตั้งค่าอื่นอีกมากมายนะครับ ปัจจุบันเราจะเห็นว่าในอินฟลูเอนเซอร์หรือ ผู้ที่กระตุ้นยอดขายความสนใจนะครับ เมื่อก่อนเราจะใช้แค่ infographic นะครับ infographic นี่แหละเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ที่ทำให้สามารถรู้ว่าขั้นตอนต่างๆ เป็นยังไงนะครับ ในการสรุปข้อมูล ต่างๆที่มีส่วนสำคัญและเป็นสิ่งสำคัญของการนำเสนอครับ นี่คือความสำคัญของ infographic นะครับ ซึ่ง infographic เองนะครับก็ยัง มีวิธีที่เป็นถือว่าเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพนะครับ ลดความซับซ้อน สร้างความชัดเจนในองค์กรและการสื่อสารข้อมูลให้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ในที่นี้ผมก็อยากจะบอกว่าโดยรวมแล้ว infographic น่ะจะเป็นวิธีการที่ทำให้ลดข้อมูลที่เราอาจจะเกิดความสับสนในการสื่อสารครับสำหรับในส่วนของ เริ่มต้นของการดำเนินการการเรียนรู้เรื่อง infographic คงไว้เท่านี้ครับ เรายังมีคลิปต่อๆไปให้ ศึกษากันต่อครับ